อีกสักทีช่วยหน่อยน้องจะมีของขวัญ แทนคุณ บุญคุณผู้ชายที่ช่วยบุญคุณผู้ชายที่ช่วยสิรวยหรือจนบ่ว่าแท้น้ำตาให้น้องยิ้มได้เขาวายยกใส่หัวเลิกวันก่อนนั้นทำเปียวหากไม่มีวันนุ่มน้องเหี่ยวเชิญชายใจเดียวมาปีแป้งมา ปีแป้ง ละนะ
FC เฮียตง ทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน อันนี้เป็นเจ้าที่ 3 ของเรา นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอ โคนชัยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้จะเป็นเบสออเดอร์ 6 นะครับ ลูกค้า เบส 15 นิ้วออเดอร์ 6 เสียงกลาง หัวจรวด 12 นิ้วนะครับ ชุดนี้ 13,500 บาท บวกค่าส่ง 500 นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อเบอร์เฮียต๋องโดยตรงนะครับ 0931178684 ย้ำอีกทีนะครับ 0931178684 เดี๋ยวเราจะไป ลอง ว่ามันจะสะเทือนแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยนะครับ
สายฝนรินห้ำยอ
อากาศก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ
ตก ย้อย ดอกบัก ดอกจำปา มันกำลังสิร่นร่วง
ติดตั้งในบ้านเลยนะครับ
ฤดูแล้งสิพัดไป ฤดูฝนเริ่มไกล
ย้ำอีกทีนะครับ
สิแทนที่
ของเราไม่มีเก็บ
เข้ามา
เงินก่อนนะครับ ไปลองฟังเสียงกันอยู่หน้าบ้าน
ข้านึ่งเป็นแสนรัง
ถูกใจ
หนุ่มไทย
ค่อยจ่ายกันนะครับ
ผู้ใจดำ
นี้ชุด 13,500 เลยนะครับ
และได้เงินทองไหลบ่านั่งสงสารแท้ละพี่
อันนี้เป็นบ้านลูกค้า
เกิดสงครามพอดี เอาบ่เสียมาเดือดร้อน
ของเรานะครับ
ให้กับอ
ไม้ขัดหนา
ง
สี
สู่
เรียบไม่ติดมือนะครับ
ถิ่นไทย
ของเราจะเป็นเพจเหล็กหมดเลยนะครับ
ห่วงไหลเด้ คนงาม
มาลองฟัง เสียงเบสนุ่มๆกันเลยนะครับ
ผลงานกลองกลล่ำกันในช่วงนี้ งครามกับความรักค่ะผลงานก่อนของคุณแม่ฮันนี่ค่ะพี่น้องโยยันก่อนซอยกันค่ะ อยากมาสงครามเซ็กมองคนงามเป็นเพียงเป็นนี้ อยากจะให้
สีไม้ของเรานะครับ ไม่มีติดมือนะครับ
ต้องขึ้นฟ้าเป็นพี่
อันนี้จะเป็นหูจับเหล็กทั้งหมดนะครับ เสียงกลางจะอยู่ด้านบนนะครับ
พี่อยู่ไกลถึงซาอุอาระเบีย อยากไป
ตัวเบสก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ
เหมือนได้ใจแค่บอกหน้าการเล่น
มาตรฐานครับ
หลงก็อะไรแกจะเล่นหลง
ข้างหลังก็จะเป็นเพจเหล็กนะครับ
เนื้อสู้น้องอยู่ทางบ้านไม่น้องสุดามันเข้าลอง
โอเคนะครับ เรามาลองฟังเสียงกัน
ไปหลายพี่คงไม่ซื้อ คิดหอดไอแห่งเอาเรือ
เบสนุ่มๆกันนะครับ
ว่าได้บ่เบื่อรักอย่างเลิศโอ้ ได้เงินทุนก็มาบาอย่าไปว่านปากหมอหลอกพวงสาวสาวโตที่ทำมาบ้านเห็นห้องลงเฮือนไอจะเพื่อนน้ำลงตาเขาไอจะเพื่อนน้ำลงตาเขาเห็นสุราอย่าเมาอย่าทำเป็นเพ้อแล้วบอกจะลืมน้องลืมน้องจะลืมน้อง
โอเคนะครับ ลูกค้า เสียงเป็นไงบ้างครับ
ครับเสียงดีมากครับ
ครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ช่องพี่พจน์ยโสด้วยนะครับ
น้องอยู่ทำกันไปเงาสุขกำมันเข้าลงมันนอนเสือ
แล้วก็ขอฝาก
เจ้าก็เป็นไม่ได้มองไม่ได้พี่คงไม่เชื่อ
ช่อง YouTube ของเฮียต๋องโดยตรงนะครับ
คิดหอดอายแห่งเอาเหลือว่าได้บ่เมื่อรักอย่างเออคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์เข้าไป ติดตาม พิมพ์คำว่าต๋องไข่สะเทือนด้วยนะครับ
อย่าไปว่า
ย้ำอีกทีนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จะมี BV กับออเดอร์ 6 นะครับ โทรหาเฮียต๋องโดยตรงนะครับ 0931178684 ขอบคุณครับ ครับ วันนี้ก็มาพบกับเรา เจ้าที่ 4 นะครับ ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบส BV นะครับ 10 ดอก 15 นิ้ว เสียงกลาง 12 นิ้ว หัวจรวดนะครับ ราคาเดิมเลยนะครับ 13,500 บาท ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจโทรหาเฮียต๋องโดยตรงนะครับ 0931178684 นะครับ วันนี้เราส่งกัน4เจ้า ยาวๆกันไปเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก่อนปีใหม่นะครับ โทรหาเฮียโดยตรงเลยนะครับ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า
อันนี้ลูกค้าจะ ปรับเองเลยนะครับ เบาๆนะครับ เปิดแรงไม่ได้นะครับ บรรยากาศนะครับ
ฝากใจซอซอให้วัดตะโกแผ่บุญบัน ดา สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน
ครับลูกค้าท่านใด เข้ามารับชมแล้วก็ฝาก
ให้ช่วย
กดไลค์กดแชร์ ช่องพี่โกยโสด้วยนะครับ
เจ็บที่เคยโดน
แล้วก็ขอฝากไอ ช่อง YouTube ของเฮียต๋องนะครับ
ยังหลง
ฝากไปกดไลค์กดแชร์